สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้ อาจารย์จะมาแนะนำว่า ใช้เบี้ยแก้ยังไงให้มันถูกต้องนะครับ บางคนเช่าไปลูกหนึ่งคือผัวเช่าไปเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็กันของได้ส่วนลูกเมียเนี่ยก็ชะตากรรมนะครับชะตากรรมก็ป่วยก็ป่วย ความหมายคือตอนกลางวันเนี่ยผัวไปทำงานก็เอาเบี้ยแก้ไปด้วยนะครับ ส่วน สิ่งที่ทำ ของคุณไสยเนี่ยสิ่งที่โดนคนอื่นทำมาเนี่ยมันก็ค่อยๆซึมเข้าลูกเมียเข้าลูกเมียแล้วพอกลับมาบ้านอีก ของมันก็ออกหน่อยแต่มันเข้าไปแล้วมันก็ซึมมันก็ซึมมันก็ซึม น่ากลัวมากนะครับเวลาเขาทำใส่ทั้งบ้านเนี่ยน่ากลัวมากๆดังนั้นเนี่ยคืออาจารย์จะบอกว่าลูกแรกเนี่ยประจำกายล้างยาสั่งล้างของกันของนะครับลูกที่สองเนี่ย สะท้อนของกันผีทั้งบ้านนะครับ คือมันควรมีสักลูกนึงนะครับที่วางบนพานและวางบนหิ้งพระต้องวางบนหิ้งพระนะครับเพื่อที่จะว่าจะได้คุมทั้งบ้านจะได้คุมทั้งบ้าน กันทั้งบ้านนะครับคือควรมี2ลูกนะครับส่วนพ่อบ้านจะไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคืออันเนี้ยดีเลย อย่าปล่อยให้บ้านตัวเราเนี่ยมีอะไรมาเข้าตลอดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่คุ้มนะมันไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าประสบการณ์ของ บ้านไหนที่เขามีแบบลูกเดียวให้ฟังนะ อาจารย์มี FC คนหนึ่งนะครับคือเขาย้ายไปอยู่นครปฐมซึ่งไปอยู่ข้างๆบ้านแม่นะครับคือที่นครปฐมเนี่ยเป็นที่ติดถนนใหญ่เลยนะติดถนนซอยเลยนะแล้ว พ่อเนี่ยตายไปพ่อเนี่ยตายไปนะครับ ได้ข่าวว่าโดนของแต่ก็ไม่รู้ว่าใครทำนะครับจนกระทั่ง แม่เนี่ย ไปได้แฟนใหม่เป็นผัวใหม่เป็นคนต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ อายุน้อยและที่สำคัญนะครับโอ้โห คือสารพัดสารเพคือเล่นของรับขันนู่นนี่นั่น คือ มาถูกคอไปเจอกันที่ไหนรู้ไหมตำหนักร่างทรง โอ้โห หาเฮมากหาเฮมาก ที่แปลงละคือที่ทั้งหมดเนี่ยครับมันมีคือพ่อก่อนตายเนี่ยพ่อแบ่ง ให้แม่แปลงหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกแปลงหนึ่งเนี่ย เป็นของตัวเองอ่ะเป็นของลูกสาวคนนี้นะครับที่มาหาอาจารย์เนี่ยก็คือที่ทั้งหมดอ่ะคนละครึ่งเลยนะครับแม่แปลงหนึ่งตัวเขาแปลงหนึ่งแต่เนื่องจากที่ว่า ที่มันแพงที่มันแพงติดถนนใหญ่เนาะที่มันติดถนนน่ะ คือก็อยากได้อ่ะแม่ก็อยากได้อ่ะ ก็ขอร้องให้ลูกเนี่ยเดี๋ยวแม่ให้เงินก้อนนึงแล้วไปอยู่ที่อื่นได้ไหมอ้าวก็ไปไม่ได้เพราะว่าลูกสาวน่ะคือแก เขาเรียกอะไรแกออกตลาดนัดอ่ะแกขายของแกออกตลาดนัดอ่ะคือแกอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับแกไปออกตลาดนัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แล้วบ้านตรงนี้มันเป็น center แกก็ไม่ไปแกไม่ไปก็ทะเลาะกับแม่ประจำทะเลาะกับแม่ประจำ มีวันหนึ่งคือเอ๊ะทำไมคือก่อนเจออาจารย์นะ เฮ้ยทำไมแบบหน้าเบี้ยว แฟนก็หน้าเบี้ยว แฟนนะครับก็คือเวลาพูดเนี่ยคือจะลิ้นแข็ง หน้าเบี้ยวส่วนตัวเองเนี่ยก็หน้าเบี้ยว เอ๊ะไปหาหมอหมอบอกว่ามีเชื้อรามีเชื้อราในหัวกินยาแล้วก็หาย ไม่หาย เอ๊ะมันเป็นอะไรวะทำไมลิ้นแข็งทำไมลิ้นชา ทำไมลิ้นแข็งทำไมลิ้นชาคือตัวเองห้อยพระนะฟังให้ดีนะครับสองผัวเมียนี่ห้อยพระนะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับห้อยพระแต่ทำไมแบบมันเป็นอย่างนี้ก็เลย มาดูดวงอาจารย์สมัยก่อนเนาะมาดูดวงอาจารย์น่ะยังไม่ปิดโควิดเงี้ยอาจารย์บอกอุ้ยหนูโดนยาสั่งนะแต่หนูอ่ะโชคดีที่มีพระอยู่แต่มันไม่ออกไง คือพวกหนูโดนทั้งคู่ ถูกหลอกให้กินน่ะ มองหน้ากัน ไม่มีนะคะ พวกหนูไม่เคยรับของของใคร หนูติดกล้องที่บ้านหนูจะรู้เลย อาจารย์ก็ไม่พูดเพราะอาจารย์พูดแล้วว่าอาจารย์จะไม่พูดว่าใครทำของใส่ใครนะครับ ผ่านไปไม่นานคนผัวเนาะมันก็พูดไม่ค่อยชัดหรอกว่ามันลิ้นมันแข็ง อีเมียเนี่ย ก็เช่าเบี้ยแก้เนี่ยไปลูกหนึ่ง เช่าเบี้ยแก้แต่มันเช่าเองของมันนะมันไปหาเองเพราะว่าพื้นเพเนี่ยพ่อเป็นคนนครปฐมก็ไปหาเช่าเองนะครับหาเช่าเองเมียเนี่ยเช่ามาลูกเดียวแต่ผัวเนี่ยไม่เช่าผัวเนี่ยคิดว่าพระตัวเองเนี่ยดี กันผีกันของได้ก็เลยติดกล้อง คือ วันธรรมดาเนี่ย คือถ้าลูกของเขาเนี่ยเลิกเรียนกลับบ้านมาเร็วเนี่ย ลูกก็จะมานั่งรอที่บ้านคือบ้านมันติดกันเนาะ ย่าเนี่ย ย่าหรือยายวะ ยายใช่ไหม เดินเข้ามา ในกล้องเนี่ยเห็นเลยนะครับเปิดตู้แล้วก็เอาอะไรใส่ในจานกับข้าว แม่ตัวเองแท้ๆเนี่ย เดินเข้ามาในบ้านเดินเดินเดินอาศัยจังหวะที่ลูกกับลูกเขยไม่อยู่ เดินเข้าบ้านเปิดประตูแล้วเอาของ ใส่ในจานกับข้าวในตู้เย็น โอ้ ยาสั่งเนี่ยมันสะกด ทำใส่คนนี้คนนี้แต่ไม่ได้ทำใส่หลานนะครับทำใส่ผัวทำใส่ลูกสาวตัวเองทำใส่ลูกเขยตัวเอง ลูกเขยเป็นคนห้อยพระเยอะ ลูกเขยกับ แฟนใหม่แม่เนี่ยอายุเท่ากันเลย เห็นเต็มตาเลยเห็นเต็มตาเลย เอา สุดท้ายแม่ของตัวเองทำของใส่ เพื่ออยากไล่ที่อยากเอาตรงนี้คือไม่ได้สนใจว่าลูกจะตาย อาจารย์ก็เลยบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยพอได้เบี้ยแก้เนี่ยคือแกไปเช่ามาเนี่ยคือแกหายนะครับหน้าของแกแกพูดชัดเลยแกพูดชัดเลย เฮ้ยของแกไม่เป็นแล้วแต่ผัวแกนี่หนักเลยลิ้นแข็ง กำลังจะใบ้แล้วอ่ะ อาจารย์บอกว่าหนูพวกหนูจะขี้เหนียวทำหาอะไรพวกหนูก็ซื้อสิลูกแล้วไม่กี่ตังค์งกไปได้จะปล่อยให้ผัวเป็นใบ้ตายหาหรือไงพระที่ขึ้นคอเนี่ยมันช่วยได้ไหม เงียบกิ๊บ ประสาทเนาะมีเงินมีทองขนาดนั้นน่ะไม่กี่พันน่ะมันจะปล่อยให้มึงตัวเองตายไปหรือไง จะไปถอนของรดน้ำมนต์มึงเงียกนี่ มึงออกไหมถ้ามึงออกมึงไม่นำมาหากูหรอกไม่มีทาง เช่าไปอีกลูกหนึ่ง อยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับสวดมนต์อาจารย์บอกให้สวดทั้งสองบทเลย สวดคาถาชินบัญชรแล้วก็ตามด้วยคาถาจักรพรรดิแล้วก็คาถาเบี้ยแก้ปู่เจือแล้วก็ซัดด้วยคาถาถอนของพ่อลุง4บทเลยสองผัวเมีย4 วันนะครับ4 วันคนผัวเนี่ยพูดชัดลิ้นไม่แข็งแล้ว ไม่ต้องไปเอายาที่โรงพยาบาลแล้วหายเลย หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห แม่งล็อกบ้านเอาลูกเนี่ยไปฝากไว้บ้านเพื่อนอย่าเพิ่งเข้ามา จนกว่าพ่อแม่จะไปรับตอนเย็น อยู่ยากนะสังคมแบบนี้ที่มันแพง อยู่ยากไว้ใจใครไม่ได้ ไว้ใจใครไม่ได้นะครับ มาเรื่องที่สองมาเรื่องที่สองโหดร้ายนะฮะอาจารย์บอกไว้เลยเบี้ยแก้ดอกเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะ สองสามดอกต้องมีนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เมีย ถูกผัวเก่าลาวีผัวเก่าเป็นร่างทรง ทำของใส่ตลอดนะครับลูกนี่ฝันร้ายตลอดและลูกก็ป่วยตัวเองก็ป่วย เฮ้ยไม่จบไม่สิ้น รู้จักไม่รักก็เกลียดเลยหรือเปล่าครับคือเลิกกันไปแล้วนี่คือยังทำใส่ คือมึงเลิกจากกูไปมึงไม่ได้ดี แฟนของเขาเนี่ยแฟนใหม่เนี่ยนะ มาเจออาจารย์พอดีอาจารย์นะบอกว่าอ๋อง่ายๆง่ายๆเขาทำใส่ที่บ้านคือแฟนนะขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ไปรับไปส่งลูกอย่างเงี้ยลูกนี่คือลูกของผัวเก่านะ ทำไงรู้ไหมครับง่ายๆไปดอกเดียว ส่วนตัวเองเนี่ยก็ติดตัวไว้ลูกหนึ่งเบี้ยแก้นะครับลูกหนึ่งหลวงปู่เจือส่วนอีกลูกหนึ่งเนี่ยใส่พานไว้บนที่บ้าน ใส่พานบนที่บ้าน เชื่อไหมครับ ผัวเก่าเนี่ยที่เป็นร่างทรงเนี่ยอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนี่ปิดตำหนักเลยเพราะมีเรื่องกับลูกค้า อย่าเรียกลูกศิษย์เลยเรียกลูกค้าเลยแล้วกัน นะครับ คือไปยุ่งเรื่องชู้สาวกับเมียชาวบ้านน่ะ ผัวเขาแบบโอ้โหเกือบเตะก้านคอมาถล่มตำหนักเลย ปิดไปเลยนะครับปิดตำหนักไปเลยอ่ะ เฮ้ยแรงไม่แรงเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลย คืออะไรที่ผัวเก่าอ่ะที่เป็นร่างทรงเนี่ยทำใส่เนี่ยกระเด้งกระดอนคืนมาหมดเลย กระเด้งกระดอนขึ้นมาหมดเลยอ่ะ มีเรื่องทันทีนะมีเรื่องทันทีคือเขาทำใส่ให้ทะเลาะกันให้อยู่กับผัวใหม่ไม่ได้ แต่เจอผัวใหม่นี่ <laughs> ได้เบี้ยแก้ไป ลูกหนึ่งวางบนพาน บนหิ้งเลยหิ้งพระเลยลูกหนึ่งนี่ผัวติดประจำกายกลัวผัวเก่าทำใส่ผัวใหม่ คนสมัยนี้มันโหดร้ายนะฮะโหดร้ายมากๆมาเรื่องที่สาม เรื่องบังสกุล นะครับ ครอบครัวหนึ่งมาดูดวงบ้านอาจารย์พ่อกับแม่ตาย พ่อกับพ่อตายแม่ตาย นะครับแล้วพ่อเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกแล้วพ่อเนี่ยคือทรัพย์สินเนี่ยมันจะตกอยู่ที่น้ากับเจ้าตัวอีผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วผู้หญิงคนนี้ก็แต่งงานมีครอบครัวมีลูกนะครับมีลูกสาวหนึ่งคนนะครับ ก็พอพ่อกับแม่ตายไล่ๆกันเลยนะครับเดือนต่อเดือนเลยนะครับตายไล่ๆกันเลยแล้วก็พอครบ1 ปีอ่ะ มันก็จะบังสกุลเนาะก็จะบังสกุลทำบุญเข้าหาอย่างเงี้ย เขาจะทำแบบ100 วัน300 วันอย่างเงี้ยก็ทำบุญเข้าหา วันที่นัดบังสกุลก็ไม่ได้บอกใครนะเผอิญน้าคนเนี้ย ที่เป็นน้อง น้าเนี่ยรู้ น้าหรืออาวะโทษทีจำผิด น้าสมมติว่าน้าแล้วกัน รู้ว่าบ้านเนี้ยครอบครัวเนี้ยทำบังสกุลก็เลยไปร่วมงาน แต่ไม่ได้เตรียมกับข้าวไปแจมไปถวายพระเพียรพระนะ จังหวะที่เห็นหลานแต่ไม่รู้มาก่อนว่าหลานเนี่ย มีเบี้ยแก้เป็นไซส์เล็กนะครับห้อยคอ แล้วอีหนูคนเนี้ยมันก็มาดูดวงอาจารย์มันก็เป็น FC นี่แหละมันก็เล่าให้ฟังว่าของมันก็ลูกหนึ่งห้อยคอส่วนของแฟนมันเนี่ยก็คือมัดเอว3 คนเนี่ยมีหมด น้าเนี่ยอุ้มหลานแบบเล่นกับหลานอะสนิทกันอะอุ้มหลานมาอย่างเงี้ยอุ้มหลานขึ้นนะตัวเองเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวแล้วจะอ้วกแต่ไม่อ้วกเฮ้ยเป็นอะไรวะ แล้วหลานก็มาลูบหลังก็เวียนหัวก็อ้วกอีกพอหลานลูบหัวเนี่ยอ้วกพุ่งเลยในวัดเลย เอ๊ะมันเป็นอะไร อ่ะเรียกรถโรงพยาบาลไหม อาจารย์น่ะเคยพูดไปตอนที่ให้เบี้ยแก้ของผู้หญิงคนนี้กับสามีอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวหนูจะรู้เลยว่าคนไหนทำของใส่บ้านหนูถ้ามันมาใกล้พวกหนูมันจะพุ่งอ้วกพุ่งเลย เห็นกับตาเลยว่าน้าเนี่ยทำของใส่ที่บ้าน เขาทำใส่ที่บ้านเลยนะครับแต่ พ่อกับแม่เขาที่อยู่ที่บ้านบ้านเดียวกันเนี่ยคือตายไปแล้วตายเลยนะครับทำใส่พี่ชายตัวเองนี่คือตายเลยนะครับ แล้วก็คนทั้งบ้านเนี่ย3คนเนี่ยคือเบี้ยแก้ประจำกายอ่ะ ลูกสาวเนี่ยลูกสาวเนี่ยหลานของไอ้น้าคนเนี้ย ห้อยเบี้ยแก้ขึ้นคอทุกวันไปโรงเรียนทุกวันกระดุมว่าน้องสอนง่ายอันเล็กๆนะครับไซส์เล็กๆไซส์จิ๋ว โอ้โหดร้ายมากโหดร้ายมาก คือหลังจากนั้นน่ะคือประกาศขายบ้านพอบ้านมันติดกัน ประกาศขายบ้าน แต่ที่เนี่ยเอาไว้งั้นแหละ รอมาแบ่งมาเคลียร์กันเดี๋ยวนัดกันแต่ไม่เจอไม่รู้จักไม่เอาไม่อยากคบค้าสมาคมกับน้า แม่งโหดร้ายมากอะ โหดร้ายมาก มาเรื่องสุดท้าย ก็เรียกว่าเรื่องปอบตาม ปอบตามนี่คืออะไร น้องสะใภ้ มาทำงานที่บ้าน ของพี่สาวเฮียเนี่ย เป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ย พักอาศัยอยู่กับบ้านพี่สาว ทุกวันนะครับคือเขาพี่สาวเนี่ยจะเห็นเป็นจุดๆเนี่ยอยู่ตรงหน้าต่าง จุดสีดำเนี่ย 7.9 จุด 11 จุดเนี่ยจุดเหมือนจุดขนาดประมาณก้านธูปประมาณ 3 มิลเนี่ย จุดดำๆปั๊บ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 ตรงกระจก ทุกบานที่บ้าน เอ๊ะทำไมร้านทำไมบริษัทมันเงียบทำไมธุรกิจมันเงียบ ก็มาดูดวงอาจารย์จะบอกคนนี้ทำของ ก็เลยให้ออกจากบ้านพอให้ออกจากบ้านเนี่ย น้องสะใภ้เนี่ยแม่งแสบ ไปเลย ไปหาร่างทรง ตอนแรกอาจารย์ไม่รู้นะอาจารย์ไม่รู้คือเฮียเนี่ยมาหาอาจารย์แล้วแกห้อยเบี้ยแก้เนี่ยที่เอวเชื่อไหมครับเบี้ยแก้ในสั่นดืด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 เหมือนแผกลิงอะสั่นดืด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  เอ๊ะตอนแรกนึกว่ามือถือ อาจารย์บอกไม่ใช่มือถือเบี้ยแก้เขาเตือน แต่ของเนี่ยเข้าเฮียไม่ได้นะเพราะเฮียเป็นเบี้ยแก้ เข้าไม่ได้แต่อาจารย์สิ่งที่อาจารย์เห็นอาจารย์เห็นผู้หญิง ไม่แก่มากหรอกอายุประมาณ50ใส่ชุดเหมือนคนลาวพวนคนลาวพวนเหมือนคนทางลพบุรีเนี่ยแล้วก็ใส่ผ้าสิ้น จ้องตาเขม็นแต่อยู่ห่างนะอยู่ห่างเวลาอาจารย์นั่งดูอาจารย์เห็นอยู่ห่างอาจารย์บอกถามว่า เอ๊ะ น้องสะใภ้เนี่ยเป็นคนลพบุรีไหมไม่นะครับอาจารย์ก็เป็นคนต่างจังหวัด เอ๊ะแล้วเขาไปทางลพบุรีเขาไปทำอะไรอ่ะทำไมเขาไปบ่อยจัง เนี่ยอาจารย์เห็นผีปอบเนี่ยแต่งตัวเหมือนคนลาวพวนเลย นุ่งผ้าสิ้นมาเลย มองหน้าสองผัวเมียมองเฮียกับเมียมองหน้ากัน อาจารย์เขาสนิทมากกับร่างทรงที่ลพบุรีเขาไปบ่อยมากค่ะ กูว่าแล้วเชียร์ ทำปอบใส่พี่เขยทำปอบตามเลย คือกะว่าเนี่ยตัวตั้งตัวตีเลยที่ทำให้เขาได้ออกจากบ้านเขาก็เลยจะแก้แค้นแต่ทำไม่ได้เฮียมีเบี้ยแก้ กันอยู่งั้นแหละทุกคนมีเบี้ยแก้หมดเลยนะบ้านเนี้ย <laughs> แต่ตามเฮีย แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับทุกครั้งที่สั่นเขารู้เลย มันเป็นวิชาลพบุรีทางลาวพวน สิ่งที่แก้ได้นะสิ่งที่ปราบมันได้นะก็ต้องเป็นวิชาของทางลพบุรีอาจารย์ก็บอกวิธีเข้าไปนะครับ รอดสตรองนะครับอาจารย์จะบอกไว้ให้ว่าคือมันไม่ใช่แค่เอ้ยเราคนเดียวเรากันได้ แล้วที่บ้านเราเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยไม่มีโดนไปแถบเลยนะ อย่างบ้านไอ้ของคนที่ขายของตลาดนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าโอ้โหแม่งผัวก็โดน โชคดีนะยาสั่งเนี่ยมันไม่เข้าลูกว่าเขาสั่งเขาสะกดแค่เป็นคนๆไป อยู่ยากนะครับยุคนี้อยู่ยากนะ แม่ทำของใส่ลูก น้องสะใภ้ทำของใส่ทั้งบ้านนี่โอ้โหมันอยู่ยากเลยนะครับพี่ป้าน้าอาทำของใส่กันคนใกล้ตัวทั้งนั้นแหละครับที่ทำของอาจารย์พูดคำนี้แหละอาจารย์บอกเลยนะครับ ยุคนี้ต้องสตรองต้องอยู่ให้ได้โอเคนะครับสวัสดีครับ